ผมก็สวัสดีพี่น้องนะครับช่วงเช้าๆนะครับช่วงนี้ผมอยู่แปลงหญ้าจินนีมอมมาซ่านะครับผมช่วงนี้หญ้าจินนีมอมมาซ่าครับการเจริญเติบโตบ่ต้องห่วงครับพี่น้องเบิ่งในคลิปนะครับผม ทำให้ผู้ที่ปลูกอยู่นะครับต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับออกไปจำหน่ายให้ทันนะครับเนาะจึงเหมาะอย่างยิ่งนะครับในการนำไปเลี้ยงสัตว์ชนิดต่างๆนะครับเนาะเพราะว่ารอผลผลิตเพิ่นเร็วนะครับผม นี่แหละครับเกี่ยวกันแบบหอบไปเลยครับผม หอบไปไงกันไปเลยนะครับผม ท่านงัวท่านควายกินนะครับถ้าท่านที่ปลูกหญ้าชนิดนี้อยู่นะครับผม เมืองครับผม จึงเกิดความสะดวกสบายนะครับแก่ผู้ที่ปลูกหญ้าชนิดนี้นะครับผมเพราะว่าปลูกเทื่อเดียวนะครับผม ดูแลรักษาดีก็อยู่น้ำห้องไปตลอดแหละครับผม เลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือสัตว์ชนิดใดนะครับที่กินหญ้านะครับผมได้อย่างสบายนะครับ รอบผลผลิตก็เร็วนะครับเนาะ ไปสัมภาษณ์นะครับ ลุงด้านโน้นนะครับเป็นผู้เลี้ยงควายนะครับเนาะ กับปลูกหญ้าชนิดนี้อยู่คือกันนะครับผม ติดตามครับผม มาถึงสวนของลุงอ้วนหรือพ่ออ้วนเฮาเนาะครับเนาะ ครับโอ้ปลูกหลายอย่างหลายแนวตัวลุงนี่สวนเฮาเนาะ นะครับพืชผักต่างๆรวมทั้งหญ้าที่ผมทายมาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิสอบถามข้อดีเพิ่นละครับว่ามันมีข้อดีจังได ปลูกไส้เลี้ยงหยังครับผม
เลี้ยง กล้วยครับ
เลี้ยงควายเนาะครับเนาะหลายตัวบ่ลุงเฮา
10 กว่าตัวแล้วครับ
10 กว่าตัว
ประมาณ12 ตัว
โอ้สบายเนาะยามมื้อเช้าเนาะ หดน้ำต้นมงต้นไม้ไปครับปลูกหลายแนวอยู่สวนเพิ่น นี่ไม่ยังนี่ครับทุเรียนตัวนี้ครับผม ต้นทุเรียน พวกกล้วยต่างๆล่ะครับผม เป็นไม้กินผลเนาะครับส่วนมากเนาะ ครับไปลุงพาเพิ่นไปเบิ่งสวนหญ้าเฮากันนะ สอบถามข้อดี นะครับ ในหญ้าชนิดนี้ครับผม ถามมาครับ พื้นที่หลายบ่ลุงที่ปลูกอยู่นี่
หญ้าบ่ครับ
ครับผม
หญ้าก็ประมาณไร่นี่ครับ
1 ไร่นะครับเนาะเป็นหญ้าจินนีบอมาซ่านะครับผม
ครับผม
ที่พี่น้องมันกว้างคนปลูกอยู่นี่แหละครับ ช่วงนี้ยาวเร็วนะครับเนาะ
อากาศมันร้อน
ครับ
หญ้า ก็ได้น้ำได้ปุ๋ยยาวเร็วช่วง
ครับผม เอานี่ก็เลยละลุงเนาะเขาแนะนำผ่านนี่แหละพี่น้องได้เห็น สวนหญ้าเฮานำนะครับ
ครับผม
นี่ ช่วงนี้ตัดจักมือตัดได้ลุงบ่อน
ตัวนี้ก็สิตัดได้แล้วครับนี่ต่อรอบมันก็ประมาณ20 มื้อ
เพราะว่าเขาปลูกเลี้ยงเนาะครับเนาะเขาปลูกเลี้ยงครับผม20
ครับผม
มือตัดหมุนเวียนนะครับเนาะ
ครับผม
ที่ลุงอ้วนปลูกหญ้าที่นี่นะครับเห็นข้อดีในการใส่เลี้ยงจังไดเนี่ยครับผม
มันใหญ่เร็วนะครับ ใหญ่เร็วแล้วก็ เลี้ยงสัตว์กัด โปรตีนมันหลาย
ครับ
เลี้ยงสัตว์กัด ใหญ่เร็ว
ครับ รอบผลผลิตก็เร็วเนาะครับเนาะ
ครับผม
มันทันใจเนาะลุงอ้วนเนาะ
ทันใจครับ
ครับผม <laughs> เพราะว่าเขาเลี้ยงสัตว์นี่คันอึดหญ้าก็อีกเนาะครับเนาะ
โอ้บ่ไหวแล้วครับ
ครับผม
ราคาแห้งบ่ดีเลย ไปเล่นตื้อหัวอาหารก็ตายพอดีแล้ว
ครับผม
กล้วย12 ตัวครับ
งัว12 ตัว
ครับ
งัวได้เลี้ยงอยู่บ่ครับนี่
งัวตัวหนึ่งครับ
งัวตัวหนึ่งนะครับเนาะ
งัวแม่พันธุ์
ครับผม นี่ครับ ก็รดน้ำช่วงเช้าแล้วครับในชุ่มเนี่ย สำคัญก็สิแม่น้ำเนาะลุงเนาะ น้ำฝุ่นปุ๋ยนี่แหละครับ นี่แสดงว่าเกี่ยวออกไปแน่แล้วตัวนี้ แสดงว่าพื้นที่นี่เกี่ยวออกไปแน่แล้วเนาะครับเนาะ ปกติมันจะยาวกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อหญ้ามันจะยาวกว่านี้อยู่ครับ นี่แหละครับผม
เกี่ยวรอบไม่อีกเหรอ รอบฟังคุณ เกี่ยวหมด
โซนนี้น้ำ ด้านนี้ก็แม่นนะครับผมของเพิ่น พ่อกินบ่ กล้วยหลายๆตัว
พ่ออยู่ครับต่อรอบพ่ออยู่
พ่ออยู่นะครับเนาะเกี่ยวหมุนนะครับเนาะ
เกี่ยวหมุนเวียนกันไป
ครับผม
ท่านอยู่
เขาเลี้ยงอยู่ใส่กล้วยเฮา
อยู่หน้าครับ
อยู่หน้า
เฮ็ดคอกไว้อยู่หน้าตรงกระทั่งกระท่อง
ครับผม นี่อันนี้บ่ได้จำหน่ายเนาะลุงเนาะ
บ่ตัดอย่างเดียว
ครับผม โอ้10 กว่าตัวกับบ่หน่อย1 ไร่เกี่ยวหมุนเวียนเนาะลุงเนาะ
ครับผม
ผสมกับพวกฟางเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับ
ใส่เลี้ยง
ฟางอัดก้อน
ครับนี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะพี่น้องคันเฮาเฮ็ดแบบนี้ เฮาก็ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการเลี้ยงดูลงไปได้หลายอยู่บ่ครับผม
หลายครับหลาย ว่าอาหารแพงช่วง
ครับ
สอบหนึ่งตกไปหา600 600 กว่าบาทเลย
สอบหนึ่งดีครับ
ครับ
โอ้
แพง
ครับ ได้ยาสดเขาไปเสริมไปซอยกับไข่เนาะครับเนาะ
ใช่ใช่
มันซื้อเขาก็บ่ได้ซื้อเยอะ
ครับ
อยากเสริมเขาก็เสริมเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับนี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่งของลุงอ้วนเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกแค่พื้นที่ที่เพิ่นเลี้ยงเนาะลุงเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับลุงอ้วนครับ
ครับผม
จนได้หาคนมาเจียวซอยกันล่ะครับอีกหนึ่งพื้นที่เนาะพาพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่นะครับ มันใหญ่เร็วครับช่วงมันเป็นหน้าฮ้อนนะครับหญ้ามันขึ้นเร็ว
ท่านขายแน่
มันท่านขายเนาะยายเนาะ ท่านเลี้ยงท่านขายแต่ตัวละครับผม
สงกรานต์
สงกรานต์บนที่ได้เข้าแถวเอาคุณบอดรถซื้อหญ้า ช่วงนี้เป็นได้ยายขายดีบ่หญ้าเฮา ขายอยู่เนาะครับเนาะ นี่นะครับช่วงสงกรานต์ล่ะครับมันสิเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ขายหญ้าดีเนาะ
ย่านแม่ขาย12ละ
<laughs> เดี๋ยวนี้จังมัดร้อยขายให้เพิ่น15มัดอยู่เนาะครับเดี๋ยวเนาะ จักหน่อยมันก็สิ สงกรานต์มันเป็นเทศกาลบอก มันเป็นเทศกาลบาทนะครับคนก็สิกินสิเล่นสิเที่ยวเนี่ยเนาะ แม่นบ่ยาย นะครับ คันมีโอกาสสิมาทายอยู่ดอกล่ะสงกรานต์ก็ได้ เพราะมันสิ ค่าสาดน้ำสิได้มาบัวล่ะครับ
อาบน้ำก็มา
ช่วงนี้15มัดบอกยาย
แม่นแม่น
15มัดร้อยนะครับช่วงขยับขึ้นมาอยู่เนาะ วังหันแทง11นะครับ12เดี๋ยวมาเป็น15ครับ
คันฮ้อน15
ขันฮอน15
บานฮ้อนพระแท้แห้ง12 11 12สวัสดี
ช่วงสงกรานต์ ใกล้แล้วตัวนี้นะ
ใกล้แล้ว
ครับ
เลี้ยงยาใส่สงกรานต์บัด
นี่แหละครับผู้ปลูกขายก็ดีผู้ปลูกเลี้ยงก็
แม่น
ท่านกินนะครับช่วงครับผม
กับบ่เฮ็ดมัดน้อยเฮ็ดมัดใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ดอกครับนี่มัดยาก็ได้ นี่นะครับมัดใหญ่เติบของเพิ่นอยู่ดอก เดี๋ยวกำลังนับผู้นับก็สิหลงนะครับเนาะมาสวาเพิ่น <laughs> นี่ครับ มัดหญ้ามัดบักใหญ่ โอ้คักอยู่ครับ อันนี้เกี่ยวส่งออเดอร์บ่หรือเกี่ยวไปว่าง ไปส่งนะครับ โอ้ได้ละหมานหลายปานใดแล้วพ่อหลับหมานหลายปานใดเศร้านี่
สั้นเพิ่น
พันบ่ยาย เฮาไปส่งเองบ่
แม่นแม่นให้ไปส่งเอง
เอาหมานครับหมานเดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเลี้ยงกล้วยยังหม่องเนาะคนปลูกหญ้านี่แหละครับนี่ให้พี่น้องคนเกี่ยวทำงานเนาะช่วงหมานลำด้วยนะครับผม ครับก็ดีทั้งผู้เลี้ยงผู้ขายนะครับผมทั้งผู้เจียวจำหน่ายนะครับด้านหน้าจะเป็น สถานที่ที่เลี้ยงควายเนาะด้านนี้เป็นแปลงหญ้าของเพิ่นครับผม นี่นะครับเป็นหญ้าชิ้นนี้บอมาซ่าเนาะก็ผสมไปครับพวกฟางพวกหยังต่างๆล่ะที่ ควายเพิ่นกินหัวเพิ่นกินนั่นแหละครับผม ตามมาครับ นี่นะครับถ้าเขามีพื้นที่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่คอกควายนะครับเด้อ ธรรมชาติของควายก็สิมีบวกให้นอนแน่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ของลุงเมื่อกี้เพิ่นเลี้ยงที่ผมถ่ายเข้ามาต้นๆเป็น10 กว่าตัวเนาะ สถานที่มันอยู่คนละหม่องผมเลยพาพี่น้องมาถ่ายบริเวณอีกที่เพิ่นเลี้ยงให้เบิ่งประกอบกันเนาะครับเนาะ อยู่นี่มี4ครับผม4โตเจ้าของเพิ่นก็ทำงานไปนำนั่นแหละครับผมทำงาน ไปนำแน่นะครับผมแล้วก็ปลูกหญ้าไว้นะครับผมในพื้นที่ เพื่อให้มันง่ายต่อการเลี้ยงนะครับประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับประหยัดเวลานะครับเพราะคนทำงานมันก็ต้องแบ่งเวลาไปทำงานนำเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่ครับ4โตนะครับ คอกอยู่หัน หญ้าอยู่นี่นะครับผม พี่น้องเห็นในคลิปมันก็จะ ใหญ่เร็วนะครับช่วงนี้ สำหรับผู้ที่ปลูกเลี้ยงก็สบายนะครับแต่หญ้าใหญ่เร็วเนาะ มันหมุนเวียนทันการเลี้ยงเนาะครับเนาะ ยิ่งนานี่แหละครับผม ใหญ่นะครับผมจนว่าเจ้าของสวนก็ต้องเพิ่มจำนวนผู้เจียวเขามาเจียวซอยกันเป็นพี่เป็นน้องเนาะครับเนาะมาเจียวซอย ถ้ามันใหญ่หลายมันก็ขึ้นคอขึ้นป้องเนาะถ้าเจียวว่าท่านครับต้องจัดการบริหารออกฉะนั้นแล้วจะดีมากๆกับผู้เลี้ยงนะครับช่วงนี้เพราะว่าสิเป็นงัวเป็นควายนั่นแหละครับผม โอ้ยหญ้าจังได้มางามแต่พี่น้องนี่ พี่น้องก็คิดตามได้เนาะถ้าเขาไปเฮ็ด เวียกเหตุการณ์เหตุงานเนาะกลับมานะครับมีหญ้าอยู่จังซี่นะครับผม สำหรับการปล่อยเลี้ยงมันก็ดีดอกปล่อยเลี้ยงมันต้องเป็นบุคคลที่ จังไดล่ะเขาก็ บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เขา จินตนาการตามไปน้ำเพิ่นเลี้ยงน้ำทงน้ำหน้ามันต้องไปน้ำเพิ่นเลยครับ ต้องไปน้ำฝูงนะครับพอเดี๋ยวไปเข้าหัวเข้าสวนกันดีก็ได้ปรับได้ไหมกันยากอีกเนาะครับเนาะ แบบนี้ง่ายดีเนาะเพื่อนเนาะ บวกเพิ่นก็เฮ็ดไว้แล้วครับผม บวกเฮ็ดไว้คุ้ยนอนนั่นแหละ จังสีแม่นเนาะกันผู้เลี้ยงคุ้ยนะครับเนาะ นี่ครับ4 ตัวครับช่วงนี้ เกี่ยวไว้ ให้เพิ่นนะครับใส่ เกี่ยวไว้มือละล้อละใดเนาะ ให้ของไปหาเฮ็ดงานซื้อไอ้ตุ้ยอยู่พุ่นแล้ว นะครับ คำมากก็จังมาเจียวอีกขันสิเกี่ยวขันบ่พ่อกินเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ งามๆนับกัน ดีบ่ล่ะครับเจียวบ่ล่ะครับขันแบบนี้ เฟื่องเพิ่นก็มีครับก็เสริมกันไปเนาะ ใครอยากเสริมหัวอาหาร ก็เสริมนะครับเนาะก็แล้วแต่ เขาต้องการให้สัตว์เลี้ยงเขาเจริญเติบโตดีนะครับ ก็เสริมกันไปได้นะครับเนาะเพราะอาหารเสริมก็คือเขากินข้าวแล้วนะครับ ก็ต้องการพวกของหวงของหวานยังเสริมเข้าไปเนี่ยซอยนะครับเนาะ นี่ โอ้ยบวกมาเฮ็ดดีครับแต่ละครับมองนี่เจ๋วนะครับเนาะ หญ้าก็งามงามครับ นี่แบ่งเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นติดบ้านเลยเด้ครับ บ้านเพิ่นเนาะผมย่างลงมาจอดรถไว้หันก็ย่างลงมานี่ครับ นี่ก็เป็นแปลงหญ้านะครับผม นี่ก็มาเป็นคอกควายนะครับ หรือสิเป็นคอกงัว กันผู้เลี้ยงนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับ ดีครับ สำหรับผู้ที่จะปลูกนะครับเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผมประหยัดเวลานะครับเนาะกับผู้ปลูกขายก็ ได้ขายหรือเขาสิบ่ท่านมองไปฮอดขายแล้วครับปลูกเลี้ยงนะครับเนาะ ก็ดีอยู่ผมว่านะครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อกับแปลงหญ้างามๆของเพิ่นนี่แหละครับผม พบกันใหม่ครับคลิปต่อไปสวัสดีครับผม